สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ LCDTVTHAILAND ทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ LCDTV Thailand On Air นะครับ เป็นเทปประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2013 นะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาสนทนากันในวันนี้นะครับ เอาแบบว่าขำๆ แต่ว่าเป็น topic ที่หลายๆท่านสนใจอยู่
โอ้ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับ
ครับ นั่นก็คือเรื่อง ดิจิทัลทีวี
ดิจิทัล
ดิจิทัลนะครับ
สำเนียงผมเหมือนเพิ่งกลับมาจากลอนดอนนะฮะ
อ่
เลิน
เลยบอกว่าดิจิทัลทีวี
า แต่บางคนเขาเรียกดิจิตอล
ดิจิตอล
อ่า
บางคนเรียกดิจิตอลนะครับในเทปนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะอ่านยังไงก็คงเข้าใจว่าเป็นดิจิตอลทีวีแล้วกันนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาแนะนำผู้ร่วมรายการของเราก่อนนะครับผู้ดำเนินรายการของเรานะผมโรมันครับผม
ผมบูมแมลงครับ
ผมโทนี่ครับ
ผมชานมครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเปิดประเด็นจากเจ้าของบทความเลยแล้วกันนะครับว่า what is digital TV นะครับให้คุณโทนี่อธิบายสักเล็กน้อยครับ
อ้าว
พูดถึงดิจิตอลทีวีนะครับคือมันต้องแยกเป็น2อย่างก่อนคือที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือระบบ ดิจิตอลทีวี
ครับ
ครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้มาก็คือทีวีแบบดิจิตอล มันคืออะไร
อ๋อมีทั้งระบบแล้วก็ทั้งตัวทีวี
ใช่มันต้องประกอบด้วย2 อย่างนี้เราถึงจะรับชมได้ครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ
แต่โดยรวมแล้วระบบดิจิตอลทีวีนะครับก็คือทีวีที่ส่งสัญญาณมาแบบดิจิตอลซึ่งภาพและเสียงจะคมชัดกว่าแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ
อ๋อ
ก็คือสมัยก่อนนี่เป็นการออกอากาศแบบอนาล็อก
ซึ่งปก อนาล็อกใช่ตอนนี้ส่งเป็นดิจิตอลก็คือไอ้0011
ใช่
0011นี่แหละถูกไหมครับเป็นดิจิตอลอันนี้ในอดีตเนี่ยเป็นอนาล็อกอย่างที่คุณชานมว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาทดลองออกอากาศแบบดิจิตอลแล้ว
อ่า
อืมครับ
อืม
แล้วประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือณปัจจุบันเนี่ยทีวีมันก็จะถือว่าหลายๆเครื่องยังไม่รองรับอันนี้มันคือปัญหาไง
อ่า
อ้าวแล้ว
ถูกไหม
ใช่
เขาทดลองทำไมอะครับ
เขาทดลองคือตอนเนี้ยกสทช.เนี่ยเขามีกล่องรับพวก Set Top Box
อ๋อ
อ่า
เขาจะทดลองเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนการออกอากาศจากอนาล็อกเนี่ยเขาจะยุบทิ้งละ
อ๋อ
อืม
ให้เป็นดิจิทัลดิจิทัล
อืม ดีใจครับแสดงว่าถ้าเปลี่ยนระบบนี้ผมจะได้ซื้อทีวีใหม่แล้ว
อ๋
เออ
โอ้ย
อทำไมต้องซื้อทีวีใหม่อ่ะ
ก็ไม่แน่เราอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้
ไม่ต้องซื้อ
อ้าว
อ่
ก็ได้คุณ
อ่
า
นี่เขามีวิธีแนะนำนะ
า อ่า
อื ม
คุณโทนี่ต่อครับผมต่อครับผม
ก็จริงๆแล้วนะครับถ้าประโยชน์ของมันเลยคือเรารับชมภาพแบบชัดมากขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังเรานี้นะครับก็คือ
ครับ
อืม
นี้เราเปิดแบบดิจิตอลทีวี
ครับ
อืม
ทีวีตัวนี้เป็นทีวีรุ่นแรกๆในที่ขายในเมืองไทยนะครับ
อืม
ครับ
ที่มี digital tuner แบบ T2
อืม
DVB T2
T2 อ่า
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึง
ครับ
ครับผม
digital tuner คืออะไรครับอ่า
ครับ
อันนี้ต้องโยนไปทางคุณชานมเลยครับ
ปกติการรับสัญญาณนะครับก็คือเราจะรับสัญญาณถ้าเป็นฟรีทีวีทั่วไปเนี่ยเรารับสัญญาณจากเสาอากาศก้างปลา
อืม
อ่า
หรือไม่ก็ไอเสาอากาศแบบ
อืมครับ
หนวดกุ้ง
หนวดกุ้งแบบนี้
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นทีวีสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบอนาล็อก
ครับ
อ๋อก็คือ
อ่า
Analog Tuner
อ่าอนาล็อก
เป็น analog
อ่า
tuner
tuner
ครับ
ใช่ครับแต่
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเขาเปลี่ยนมาตรฐานไปเป็นออกอากาศแบบดิจิตอลที่ตัวรับเนี่ย
ครับ
คือตัว tuner เนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนเป็นมาตรฐาน
อืม
ดิจิทัลด้วย
อื
ดิจิตอลด้วย
ถึงจะสามารถรองรับ
มอืมโอเคครับ
คือเอาง่ายๆพูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพปกติการรับอนาล็อกเนี่ยคือพอรับมาปุ๊บเราต้องมานั่งจูนช่องพอรับได้เนี่ยบางทีมันเกิดซ่าๆเม็ด
อืม
snow ขาวๆขึ้นมา
ชัดบ้างไม่ชัด
อ่า
อ๋อ
บ้าง
ชัดบ้างไม่ชัดบ้างครับ
อ๋ออ๋อ
คือถึงแม้สัญญาณจะแรงหรือไม่แรงก็ยังพอรับได้เพียงแต่ว่าจะชัดหรือเปล่า
อืม
อ่า
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
แต่คุณบูมแมลงอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเพราะอะไรรู้ไหมบ้านเขาน้ำไฟยังเข้าไม่ถึงเลย
โอ้หลังบ้านผมนี่เป็นภูเขาลูกใหญ่เลยครับ
โอ้
เออ
โห
จะให้เขามีทีวีนี่ก็ลำบากนิดนึงนะ
โอ้แน่นอนครับอืม
อ่า
พูดถึงตัว tuner
อันนี้คือเมื่อกี้คืออนาล็อกก่อน
อ่า
ที่จะมี
อ่า
โอเค
ภาพซ่าๆแต่ว่าถ้าเป็น tuner แบบดิจิตอลเนี่ยเวลารับสัญญาณมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี2แบบที่เรียกว่าแบบว่าถ้ารับได้เนี่ย
กับภาพชัดเลยติดเลย
คือภาพแสดงมานี่ชัดเลยติดเลยนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยมันก็เขียนว่า
จอดำ
no signal แล้วก็จอดำนะครับ
อ๋อเพราะมันเป็นศูนย์กับหนึ่งแน่
ครับ มันเป็น 0กับ1ใช่ครับก็คือถ้ารับได้ก็รับได้แสดงได้รับไม่ได้ก็ภาพไม่ออกเลย
อืม ดับเลยโอเค
เพราะฉะนั้นปัญหาแบบว่าไอ้พวกเป็นเม็ดยิบยิบมีสัญญาณแทรกเสียง
ครับ อืม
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 วิทยุอะไรเข้ามานี้แบบสมัยอนาล็อกก็จะไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าดับไปเลย
แล้วครับ
ครับ
กลับไปเลย
จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสัญญาณดิจิตอลเนี่ยเวลาเขาส่งมามันแรงกว่าสัญญาณ
อ่าโอเค
อ่า
อนาล็อกนะ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะรับได้เนี่ยมากกว่านะครับ
ใช่
อืม
อืม
ทีนี้ผมต้องถามคุณโทนี่ต่อไปเพราะว่าคำถามนี้เนี่ยมีหลายๆท่านถามใน
ครับผม
Facebook นะฮะ
อ่า
อ๋อ
กสทช.แล้วก็รัฐบาลเนี่ย
อืม
กำลังจะออกอากาศแบบดิจิตอลแล้ว
ครับ ใช่
แล้วถ้าเราจะดูทีวีดิจิตอลเนี่ย ทำยังไงครับมีทำยังไงได้บ้างถึงจะรับชมได้
อ่ะ
อ่ะมีสองแบบนะครับ
อืม
วิธีแรกคือใช้ทีวีที่มี digital tuner แบบ DVB-T2 ในตัว
อ๋อต้องย้ำว่าเป็น T2 นะ
อืม
T2 ครับ
ครับ T2 คือเวอร์ชั่นใหม่
อืม
อ่า
ล่าสุดปี 2013
ใช่ซึ่ง
อืม
อืม
บางตัวอาจจะมีแต่ว่าเป็นแค่
T ธรรมดา
T
อ๋
เวอร์ชันแรก
DVB-T ธรรมดา
อ ครับ
อันนี้เรากระโดดข้ามไปอีก step หนึ่งแล้ว
อืม
มันดีกว่า
คือต้องย้อนก่อนอย่างพวกประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยเขามีดิจิตอลทีวีใช้นานละนะครับก่อนบ้านเรายังอนาล็อกแล้วอนาล็อกยังไงก็อย่างนั้นนะ
ใช่
ไม่มันเหมือน 3G เลยนะครับเนี่ย
สถานการณ์คล้าย 3G
คล้ายกันครับคล้าย
โอเคครับ
ครับแต่ว่าประเทศในยุโรปแถวนั้นเนี่ยเขาใช้มาตรฐานแบบ
กัน
DVB-T เท่านั้น
อืม
ใช่
แต่บ้านเราข้ามไปใช้ T2 เลยเวอร์ชันใหม่กว่าดีกว่า
อารมณ์เหมือนอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
ครับ
อธิบายง่ายๆเหมือนปัจจุบันนี้เราใช้เอทอยู่ใช่ไหม
อืมอืม อ๋อ
แล้วเราข้ามไปใช้ 4G เลยเราไม่ใช้ 3G
ไม่ต้อง 3G นะ 4G เลยโอ้เห็นภาพเห็นภาพ
อ่า เราใหม่สุดครับ
อ๋อแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
เอ๊ะแต่ผม ผมเพิ่งรู้ว่าเรา
อ่า
3G เรายังไม่ได้ใช้เลยไม่เหรอ
<laughs> แต่ความเป็นจริงนี่
คือเราคิดเข้าข้างประเทศเราไงคิดเข้าข้างประเทศเรา
อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนั้น
ความเป็นจริงโทรออกนี่ผมแทบน้ำตาจะไหลครับ
แม่นี่แค่ยกตัวอย่างแบบอุปมาอุปไมยครับผม
อ๋อโอเคโอเค
อุปมาอุปไมยนะครับ
โอเค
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 ครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
ก็อันนี้คือช้อยแรกคือถ้ามีทีวี
ช้อยแรกซึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้ทีวีในประเทศไทยเนี่ยก็คือมีอย่างที่บอกคือมีรุ่น
อืม
Sony HX 955 1ตัว
ตัวนี้นะ
อ่าตัวหลังแล้วนี้
อืม
อ่าแล้วก็ในอนาคต
ครับ
ประมาณปีนี้แหละคาดว่าจะมีอีกหลายๆแบรนด์ที่ออกทีวี
ครับ ครับ
อืม
ที่มีเจ้า
อ๋อ
Digital Tuner ตัวนี้ออกมาครับ
ก็คือเป็นรุ่นใหม่ของปี
ครับ
2013
อืม
ใช่
อ่า
เราก็ต้องรอประมาณสักอาจจะเดือน4เดือน5เนี่ยครับ
โอเค
ก็คือเท่าที่ผมทราบมานะพอดีก็มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารของ
มีแน่นอน
วงในนะครับวงใน
วงในอีกแล้วนะครับของแบรนด์ทีวีต่างๆเขาบอกว่าสักเดือน4เดือน5เนี่ย
วงในวงใน
เปิดตัว line up ปี 2013 นะครับไอ tuner เนี่ยก็ถูกผนวกมาด้วย
อืม
อืม
Digital Tuner นี่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุก
อ๋อ
line up นะครับหมายถึงว่าครบทุกโมเดลทุกซีรีส์
อ๋อ
อืม
อาจจะใส่เฉพาะแบบรุ่นกลางจนถึงรุ่นท็อปนะฮะ
อืม
ก็เลยถามเขาว่ารุ่นล่างๆทำยังไงอ่ะที่ไม่ใส่ tuner มา มันก็เลยย้อนมาถึงทางเลือกที่2ของคุณ
อืม
ครับผม
ทางเลือก ที่สองเนี่ยไม่ว่าเราใช้ ทีวีรุ่นไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือที่ดูอยู่ที่บ้านท่านตอนนี้ก็ดูได้ครับเพราะว่าเราใช้กล่องที่เขาเรียกว่า
ครับ
Set Top Box
Set top box นะฮะ
อ๋อ Set Top Box
เป็น digital
ก็คือเหมือนเป็น digital tuner
อ่า
tuner
ภายนอก
ครับก็คือสมมติ
ครับ
อืม
สัญญาณมาเป็นระบบดิจิตอลนะครับ
ครับ
อืม
ปื๊ดลากลงมาสู่ตัว Set Top Box
เข้ากล่องมาเข้ากล่องครับ
เข้ากล่องมา
อืม
ทีนี้เราก็ลากจากกล่องเนี่ยเข้าตัวทีวีเพราะว่ากล่องอ่ะมันจะเป็นตัว tuner
อ
อ๋อครับ
ืม
ในเมื่อ tuner ทีวีเรามันเป็นตัวเก่าใช้ไม่ได้เราก็ต้องใช้ภายนอกครับผม
ใช้ไม่ได้เสียบไปไม่มีอะไรเหตุผล
อ๋อ
อ่า
ภายนอกเนี่ยเขาจะ output นะครับได้หลายอย่างตามสเปคที่กส
อืม
อืม
ทช.กำหนดเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าอย่างต่ำต้องมี HDMI
อ่า
ครับ
มี HDMI นี่สบายละแทบทุกเครื่องดูได้
ตอน HDMI เป็น
เราก็ดูออกมาเป็นดิจิตอล
อ๋อครับ
ครับ
อืม
แล้วก็พวก Component AV แล้วก็รวมถึง สายอากาศแบบนี่แหละครับ RF ทั่วไปก็ต้องมีด้วยมีทั้ง
ครับ
in ทั้ง out เลย
อ๋อครับ
คือถ้าสมมุติว่าออกจากกล่องเนี่ยเราเอามาเป็น
นะฮะ
AV
ครับ
ตัวกล่องเนี่ยมันแปลงสัญญาณจากดิจิตอลมาเป็นอนาล็อก
อนาล็อกให้
กลับมาเป็นอนาล็อกอีกที
เพราะฉะนั้น
แล้วเข้าทีวี
อ๋อ
ทีวีรุ่นเก่าๆ CRT TV จอบวมอะไรก็ยังดูได้อยู่
อ่าจอบวม
ก็ยังดูได้อยู่แน่นอน
ตอนแรกผมจะเรียกว่าจอแก้วนะคุณเรียกว่าจอบวมเลยถ้าใครใช้
ๆโอ้ผม
CRT TV อยู่ตอนนี้คงเศร้านะ
เออ
เหงาไปเลย
ผมไงครับ
นะฮะ
อ่า
ผมยังใช้เอาคุณยังใช้อยู่เหรอ
ผมยังใช้อยู่ครับซี
อ่ะผมก็ใช้ครับ
จริงเหรอ
จริงครับผม
เป็น CRTCV แบบสามมิติด้วย
มันสามมิติยังไงวะ
เฮ้ย
มันซ้อนภาพให้เองเลยครับ
โอ้ยคุณดูอนาล็อกแล้วมันไม่ชัดไงจูนแล้วภาพมันซ้อนถูกไหมโอ้โห
โอ้โห ผมดูแล้วปวดตาตลอดเลยครับตอนนี้แต่แล้ว
คุณนี่โบราณอย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเรียบเรียงเรื่องไอ้ตัว
เรียบเรียงนิดนึงเรียบเรียงนิด นึง
อ่า
Set Top Box แบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
ครับผม
ครับ
ก็คือคุณเอาก้างปลาไปติดไว้บนข้างบนบ้านเนี่ย
อืม
บนหลังคาบ้าน
ใช่
ครับ
ก้างปลาหรือหนวดกุ้งอย่างนี้ก็ได้แล้วคุณก็ลากสายอากาศลงมาเสียบเข้า
ครับ
Set Top Box ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เหมือนพวก True เหมือนพวกอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็
ครับ ครับ
Set Top Box เอาออกไปทีวีของคุณเลือกเครื่องไหนก็ได้แล้วแต่คุณ
อืม
ถูกต้องนะครับ
โอ
ถูกครับผมคุณนี่
โอ้ จับ
้
เป็นคน
มือนิดนึงจับมือนิดนึงโอ้โห
ฟังอะไรเข้าใจง่ายนะครับเนี่ย
ครับนี่อธิบายง่ายๆแบบลูกทุ่งนิดนึง
นะครับ
อ่
ผมอธิบาย
นี่
า
แบบลูกทุ่ง
หลายๆคนก็ยังสงสัยนะครับว่าไอ เสาหนวดกุ้งแบบเนี้ย
อ่า
รับสัญญาณดิจิตอลได้เหรอ นะครับ
ห่วยกว่านี้ก็รับได้ครับ
นะครับ
ห่วยกว่านี้ก็รับได้ครับ
โอ้โหคนนี้ก็รับได้นะ
โอ้โห
คุณเคยเห็นไหมครับอันที่เป็นพลาสติกอะครับไม่มีไอ้ปุ่มปรับอย่างเงี้ย
เอาเป็นพลาสติก ครับ
ก็รับได้
อ๋อ
คืออันนี้บางคนยังสงสัยว่าคืออะไรนะครับจริงๆมันไม่ใช่ดาบ
เออ
Star Wars นะเวลาเราฟันกันฟิงฟึงเนี่ยไม่ใช่นะนี่คือหนวดกุ้ง
อ่าครับ
ซื้อมา150 บาทตอนนั้นจะมาดูบอลนะครับ
อ้าว
ห่วยกว่านี้ก็รับได้ครับ
อ๋อ
ก็หลักการเดียวกันคือเสาก้างปลาเนี่ยมันรับได้ทั้ง
อ๋อ
สัญญาณดิจิตอลและอนาล็อกเพราะฉะนั้นเสาหนวดกุ้งหลักการเดียวกันนะครับก็รับได้เหมือนกัน
ครับ อ่า อืม
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าก้างปลาเนี่ยมันอยู่บนบ้านมันสูงกว่าไง
อ่า
มันก็จะรับสัญญาณได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะ
อืม รับได้
อืม
ครับ
ก็ตัวนี้นะครับต่อมาแล้วเนี่ยแหละต่อตรงเข้าหลังทีวี
ครับ
อืม
ดูได้เหมือนกัน
จูนติด
จูนติด
อืมจูนติด
8 ช่องเลยนะเดี๋ยวเรามาคุยถึงการทดสอบ
เออ
อ่า
ก่อนดีกว่านะครับว่าที่เราทดสอบดิจิตอลทีวีนี่เราทดสอบกันยังไงบ้าง
ครับ อืม
นะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ไปเอาเสาหนวดกุ้งนะครับ
อ่ะหนวดปลาหมึกได้ไหมครับ
เสียบเข้า ฮะ
หนวดปลาหมึกได้ไหม
อันนั้นไม้ละ5 บาทครับผมจิ้มน้ำ
โอ้โห
อ๋อ
จิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บเลยครับผมนะฮะ
เออโอเคโอเคครับ
โอ้แสดงว่าวันนี้คุณไม่ค่อยมีสาระนะเนี่ย
วันนี้ผมมาแบบลูกทุ่งครับ
ผมเป็นคุณยิงคำถามตลอดเลยนะ
คือเขาไม่มีสาระนานแล้วครับ
ผมไม่ผมเป็นตัวแทนของผู้ชมทางบ้านไงเ
อ๋อที่
อ๋อ
ออ
คอยยิงคำถามที่เขาสงสัย
คุณคุย
มันเป็นข้ออ้างที่ว่าคุณไม่ทำการบ้านมาครับ
ไม่ใช่คุณคุยศัพท์วิชาการกันเขาอาจจะเข้าใจลำบากไง
อ๋อครับ
ครับ
ผมเลยแบบมาแบบลูกทุ่งเออ
โอเคโอเคได้เรา
อันนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นสายอากาศแล้วกันนะครับของไอตัวเสาหนวดกุ้งนะซึ่งไอรูเนี่ยเราก็ไปเสียบเข้ารูหลังทีวีที่เขียนว่า
ครับ
antenna นะครับหรือว่าเราเรียกภาษาบ้านๆว่าช่องเสียบสาย
อืม สาย
อากาศ
อากาศนะฮะ
อากาศอืม
ครับ
เข้าปุ๊บดึงเสานะครับอย่างทางเราเนี่ยพยายามจะดึงเสาแล้วชี้ไปทางนอกบ้านนิดนึงเพื่อให้มันรับสัญญาณได้
อืม
ครับ
อืม
แล้วเรากดจูนนะครับโดยวิธีการเนี่ยคือเนื่องจากมันเป็นดิจิตอลทีวีนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ยังรองรับภาคอนาล็อกอยู่นะครับ
อืม
มันก็มี choice ให้เราเลือก2อย่างครับว่า1เนี่ยเราจะจูนแบบอนาล็อก หรือ2เราจะจูนแบบดิจิตอล
อื
นะ
อ่า
ม
ซึ่งเราก็ไม่ควรพลาดเราก็ต้องไปกด
เราก็เลือกแบบ
ดิจิตอลนะฮะ
ดิจิตอล
ครับ
แล้วมันก็ auto tuning ได้เลยครับ
ครับ
อืม
ซึ่งตอนที่เราทดสอบเนี่ยเจ้าเสาหนวดกุ้งเนี่ยมันหาเจอ8ช่องนะฮะ8ช่องนะครับ
ครับ
ประกอบไปด้วยช่องอะไรบ้างครับจำได้ไหมฮะ
ก็มีที่เราเห็นนะครับ
5ละ ช่อง 5
M C O T นะครับ M C O T
MCOT เนี่ยยังไม่เจอตอนนั้นถ้า MCOT เนี่ยจะต้องเป็นเสาก้างปลาละ
อ่า
ครับ
นะฮะคือที่เจอเนี่ยจะเจอช่อง 5 7 9 นะครับแล้วก็
ครับ อืม
สาม
NBT
ไทย PBS
ก่อนช่อง
อ่า
อ่า
11 อ่ะ
TPBS นั่น
อ่า
แล้วก็ไทย PBS แล้วก็วนกลับมาช่อง
แหละครับ
อื
3นะครับเป็นในลักษณะนี้
ม อ๋อครับ
แต่ว่าก็จะมีช่อง HD ด้วย 2
มา 2
สองช่อง
ช่อง
ช่องได้แก่
ททบ5 HD
อ่า
โอ้โหนี่เรียกโบราณเลยนะ
ททบ5นะครับ
ช่อง 5 HD ก็ได้คุณ
โอเคโอเค
อ่า
แล้วก็เป็นไทย
นะ
PBS HD
HD
HD นะครับ
อ่า
ก็จริงๆที่เรากด info ดูจากทีวีนะครับมันจะขึ้นว่า 1080i
โอ
อื้
อ่
ม
1080i เลยนะ
าเช็คง่ายๆอย่างนี้ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ1080i นี่คือ High Def แล้วนะ
อืม
มันส่งสัดส่วนแบบ 16:9 มาด้วยนะ
ครับ
คือตัวไม่อ้วนแล้ว
อืมตัวไม่
หน้
ตัวจะไม่บา
อ้วนแล้ว
านักข่าวเนี่ยมาละไม่
น
อ่าเป็นสัดส่วนที่ถูกต้องอืม
บานละนะฮะ ครับ
อืม
อันนี้ก็คือ 8 ช่องแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเสาหนวดกุ้งบางทีมันจะรับสัญญาณอาจจะไม่ได้เก๋าถึงขนาดนั้นไงเพราะว่าแม้มัน
ครับ
ครับผม
อยู่ชั้นหนึ่งของบ้านนะฮะทีนี้ผมก็เลยไปติดเพิ่มก็คือเสาก้างปลา
อืม
นะครับติดไว้บนบ้านชั้น2นะ
อ๋อ
ปีนขึ้นไปติดเองเลยไหมครับ
คือจริง
ก็ตอนนี้หล่นขึ้นมาเนี่ยครับนิ้วซ้นเลย <laughs>
เออ โอ้โ
อ่า
ขาเขอเนี่ยโอ้โหนิดนึง
ห
ๆ
เลย
<laughs> แต่ว่าอาศัยขายาวไง
โอ้
ปีนขึ้นไปพอได้อยู่
คือจริงๆตรงนี้ต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวคนจะ
ครับ
ครับ
สับสนจริงๆบ้านคุณโรมันยังไม่มีเสาก้างปลาใช้นะฮะแต่จริงๆแล้วไอ้เสา
ครับ
อ่า
ก้างปลาเนี่ยมันก็คือเสาแบบเดียวกันกับที่เราดูอนาล็อกปัจจุบันนั่นแหละ
ใช่
อ่า
รูปแทรกขึ้นมานิดนึงครับเสาก้างปลาครับผม
อื
เออ
เห็นภาพนะเห็นภาพนะ
ม อ่า
นะครับ
ห่วยกว่านี้ก็รับได้ครับ
เพราะปกติเนี่ยบ้านผมใช้แต่ไอจานเหลืองจานแดงอะไรพวกนั้น
จานดาวเทียม
อ่า
อืม
นะ
ครับถ้างั้นผมมีประเด็นละ
ครับผม
อ่าจานอย่างเงี้ยใช้รับสัญญาณแบบดิจิตอลได้ไหม
ครับ คำตอบนะครับมันคนละอย่างกัน
อืม
จานเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ
อ่าจานนี่คือแบบ satellite
satellite นะฮะ
อ๋อ
นั่นเราหรือที่เราเรียกว่าพวกทีวีดาวเทียมจานดาวเทียม
อืม
อืม
มันคนละระบบกันครับ
แต่ว่า
คือ มันเป็น
อย่างปัจจุบันเนี่ยอย่าง
อ่า
อืม
พวกดิจิตอลทีวีเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าระบบการส่งสัญญาณแบบภาคพื้นดินหรือว่า terrestrial นะฮะ
อื
อืมครับ
มครับ
ใช้เสาส่ง
อืม
เป็นเสาต้นสูงๆอ่ะสูงประมาณเสา
อ๋อ
อืม
ไฟฟ้าแรงสูงอย่างนั้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มันก็มีจานมันคอยยิงสัญญาณส่งมาแต่ว่าถ้าดาวเทียมเนี่ย
อืม อ๋อครับผม
มันต้องยิงขึ้นฟ้าไปก่อน
ยิงขึ้นไปไทยคมไงแ
อ๋อ
อืม
ล้วไทยคมยิงลงมา
แล้วค่อยสะท้อนกลับลงมา
มันคนละส่วนกันนะ
อ้าว โอเค
แสดงว่าคุณไม่อ่านบทความผมแน่
คุณไม่ทำกันบ้านตลอดเลยนะคุณบูมแมลง
โอเคโอเคผมเข้าใจคุณแทนผู้ชม
ผมบอกแล้ว อ่า
อ๋อแทนผู้โอเคครับ
อ่า
ผู้ชมมันก็ไม่อ่านหรอกบทความคุณน่ะ
ผม
ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ในนี้ต้องอ่านแล้วคนอ่านตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นแล้วครับ
ขึ้นหลักหมื่นนะ
คนอ่าน โอ้โ
เอ้ย
โอ้
ห
สุดๆครับผม
ผู้คนที่ดูตรงนี้ก็ต้องอ่านกันบ้าง
นี่โฮมโปรอ่ะเขาอะไรนะเขาเอาบทความไปตีพิมพ์นะแจก
อืมหื
ลูกค้าเลยนะ
ใช่บทความผม
อ
บทความของคุณนะฮะทีนี้กลับ
เอ อ
เออ
มาต่อยังไม่จบเมื่อกี้เราจูนติด8ช่อง
ครับผม
อืม
เราทีนี้เลยเปลี่ยนเป็นเสาก้างปลาบ้างนะครับ
อืม
อ่า
ลองมาจูนอีกทีปุ๊บอุ๊ติดเพิ่มมาอีก4ช่องรวมเป็น12ช่อง
เพราะมันอยู่สูง
อืม
อืม
มันรับได้ดีกว่า
อยู่ที่สูงรับได้ดีกว่าก็คือช่องพวก
อืมครับ
MCOT ที่เป็น Standard Definition นะครับพวก MCOT
ปกติอืม
SD
ครับ
MCOT World แล้วก็จะมี
อืม
MCOT เป็น HD มา2 ช่องเป็น
อืม
MCOT HD1 และ HD2
อืม
อืม
นะครับ
อันนี้แค่ทดลองออกอากาศนะแต่ว่าถ้าเขาใช้เต็มระบบจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะกว่านี้หลายเท่าตัว
ครับ เขาบอกว่าจะมีประมาณ48ช่อง
ครับผมใช่ฮะ
ประมาณนั้นนะแต่ว่าเรามาดูเรื่องของคุณภาพของภาพก่อน
โอ้โห
อืม
นะ
อืม
เดี๋ยวผมต้องถามคุณชานมสักเล็กน้อย
ครับ
ว่าคุณชานมเนี่ยเป็นคนค้นพบว่าเฮ้ยถ้าจะดูภาพเปรียบเทียบกันเนี่ย
อืม
ให้เลือก2ช่องที่มันออกอากาศพร้อมกันโดยที่ช่องหนึ่งเป็น Standard Definition
อืมครับ
และช่องหนึ่งเป็น
อืม
High Definition ซึ่งช่องนั้นคือช่องไทย PBS HD
อ่า
อืม
นะฮะคุณชานมอธิบายนิดนึงว่าประทับใจอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็คือเอาแบบธรรมดาก่อนละกันเอาแบบ SD ธรรมดา
ครับ
ครับ
ก็คือประโยชน์ของดิจิทัลก็คือมันจะไม่มีสัญญาณรบกวนใช่ไหมฮะคือ
ครับ
อืม
อย่างน้อยเลยที่
อ่า
ความประทับใจแรกก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่องแบบ standard definition เนี่ยไอ้ปัญหาที่แบบว่ามันมี snow ยิบยิบอะไรอย่างเงี้ยหรือ
ครับ
คลื่นแทรก
สัญญาณแทรกอะไรเงี้ยไม่มีก็เพราะฉะนั้นมันก็จะดูสบายตากว่า
อืม
จะไปมีได้ไงบ้านเรา snow บ้านเราเป็นประเทศเขตร้อน
อ๋อ
มันเป็นศัพท์เทคนิคคุณ
ศัพท์เทคนิคอ๋อ snow เม็ด
สโน
เออเม็ด
ยิบยิบโอเค
นี่คือยิบ
ยิบยิบขาวๆอ่ะ
ผมนึกว่าคุณพูดถึง snow ใน
เออ
Dream World ไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับอืม
โอเคครับ
ไปเลย
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ครับ
ภาพมันก็ยังจะดูเบลอๆนิดนึงเพราะว่ามันยังเป็น standard definition นะฮะมันไม่ใช่ HD
คือส่งมา 576i
อ่า
576i
576i
ครับ
แต่ว่าพอเป็น
ครับ
1080i เนี่ยโอ้โห
ช่อง High Def
นี่ คมเลย
ครับ
อื
ผม
ชัดมากคือน้องๆน้องๆบูเล
ม
อ๋อน้องๆบูเรนะ
อ๋อน้องๆบลูเลเลย
ครับ
แล้วก็
แล้วสัดส่วนภาพนี่ก็ยังถูกต้องเลยนะ
ใช่สัดส่วนก็ถูกต้องด้วยนะฮะ
ครับ เป็น 16:9 เต็ม
อ่า เป็น 16:9ก็คือถ้าดูแบบทีวีจอ
ใช่ใช่
widescreen นะครับก็เต็มจอ
เต็มจอเลย
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือที่ได้มาแล้วเรื่องเสียงฮะเรื่องเสียงคุณชาโน
เรื่องเสียงก็ชัดขึ้นก็อย่างที่บอกก็คือไอ้พวกสัญญาณซ่าๆสัญญาณรบกวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่แค่แต่เฉพาะเรื่องภาพแต่ว่าเรื่องเสียงก็ ชัดขึ้นด้วย
อืม
ครับ
รายละเอียดเสียงอะไรก็ดีกว่าเดิม
ครับ
อันนี้คือพิสูจน์ง่ายๆนะเราลองกลับช่องไปกลับช่องมาเนี่ย
อืม
อ่า
ระหว่างไทย PBS HD กับไทย
อืม
PBS ธรรมดาเนี่ย
อืม
อ่า
มันเห็นถึงข้อแตกต่างของภาพและเสียง
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติฟังจากลำโพงของทีวีมันอาจจะ
นะครับ
ไม่ชัดเจนมากอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครต่อชุดเครื่องเสียงอยู่เนี่ยน่าจะเห็นความ
อื
อ๋อ
ต่างชัด
ม
จริงๆมีอีกข้อหนึ่งนะที่ผมเห็นอยู่วันนั้น
ครับ
คือปกติแล้วเวลาเราเปลี่ยนช่องเนี่ย
อืม
ครับ
เคยไหมครับว่า เปิดไปช่องไหนก็เป็นช่องก็เป็นโฆษณาหมดเลยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้นี่แม่งช่อง5หรือช่อง9หรือช่อง3
ครับ อ๋อ
อ๋อมันจะมี
ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีเนี่ยมีบอกด้วย
ครับ
อื
ว่าคุณ
อ๋อ
ม
ดูช่องไหนอยู่
ครับ
อืม
อ่าจะเป็น
คือมันจะขึ้นเลยเช่น CH3 ประมาณนั้นป่ะประมาณนั้นนะฮะ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
Channel 3นะฮะ
นี่ก็เป็นอีก
ก็มีรายละเอียดบอกนี่คือดิจิตอลทีวีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้ท่านไหนกำลังกังวลใจเรื่องดิจิตอลทีวีนะครับว่าจะดูได้หรือดูไม่ได้เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
อืม
อย่างน้อยให้เลิกกังวลใจได้
อืม
เพราะว่ามันจะมีกล่อง
ครับ
Set Top Box จัดจำหน่ายนะ
อืม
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 ในระดับราคาที่ทางเราคาดการณ์กันเองว่าน่าจะอยู่สัก 1,000 ถึง 2,000 บาท
อืม
อื
ครับผม
ก็คือไม่แพงจนเกินไป
ไม่น่าแพงมาก
ม
นัก
ไม่แพงเกินไป
คุณมีเงินซื้อไหม
เดี๋ยวผมเก็บเงินจากเงินเดือนครับค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็คงซื้อได้
อ๋อเดือนละ100ใช่ไหม
เอ้าแต่ผมก็เริ่มกังวลใจเรื่องที่ว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่มากกว่าครับ
ว่า อ๋อเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ใช่ไหมอ๋อคืออย่างนี้อย่างดิจิตอลทีวีเนี่ยตอนนี้ทดลองออกอากาศแล้วอย่าง
เออ
Office LCD TV Thailand เราเนี่ย
อืม
เราก็รับชมกันแล้วนะตอนนี้เราไม่รอละเราลองรับชมกันเลยนะฮะ
อืม ครับ
อ่า
ครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งของดิจิตอลทีวีก็คือหลายๆท่านถามว่าณตอนนี้เนี่ยมีทีวีรุ่นไหนที่ดูได้บ้าง
ครับ
อืม
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอสรุปให้ชัดอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ
โอเค
ได้ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็มีตัวไหนนะครับคุณโทนี่
ก็มี Sony HX 955 นะครับ
อันนี้คือหมายความว่ามี
ครับ
digital tuner ในตัวไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเสียบปุ๊บดู
อ่าครับ
ใช่เสียบปุ๊บ
ได้เลย
อ่า
ด้วยเลยอีกรุ่นหนึ่งก็ของ
ครับ
Sony เหมือนกัน
ครับ
ตัว84 นิ้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ 84 X
อ๋อ 84
อ่า
9000
X 9000 ตัวใหม่อะครับ
ก็คือ 4K ตัว 4K นั่นเอง
ไอ 4K อะ
ตัว890,000อะครับ
800,000โอ้โห
ตัวนั้น
โอ้โห
คุณเอาสักตัวไหม
นี่มันรถวีออสนี่หว่า
อ่า
อ่า
<laughs>
ก็อันนี้ก็คือเรื่องของดิจิตอลทีวีนะครับว่าถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆทางเราค่อนข้างแนะนำให้อ่านบทความของคุณโทนี่นะครับขอ present บทความนิดนึงครับผม
อ่า
เอา
ชื่อหัวข้อบทความว่าอะไรฮะ
อ๋อชื่อบทความก็ดิจิตอลทีวีคืออะไรนะครับ
อืม
search นี้เจอ
อ๋อ
อ๋อตรงตัวไป
แน่นอนครับ
ตรงตัว
เลย
ของเว็บ LCDTV Thailand ครับผม
ครับผม
โอ้โหอันนี้เขาก็ต้องดูเว็บเราอยู่แล้วแหละ
อ่
อ่
<laughs> เราไม่ต้องบอกเว็บก็
า
า
ได้นะ
พออ่านของเขาเสร็จ
ก็บางทีอาจจะไป search แล้วไปเจอของเว็บอื่นอะไรอย่างนี้
เว็บ
แต่ของเรานี่ข้อมูลครบถ้วนแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เข้าใจง่ายครับ
ที่สำคัญนะ
อืม
อ่า
นักเขียนหน้าตาดีด้วยถูกไหมครับโอ้โห
โอ้ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ
ถูกต้องครับผม
คุณนี่สุดยอดจริงๆ
นะฮะเรื่องนี้
ผมจะบอกอีกครับอย่างตอนนี้อาจจะมีหลายคนถามนะเฮ้ยแล้วเราจะซื้อทีวีตอนนี้เลยดีไหมผมว่าตอนเนี้ยซื้อครับซื้อได้ไม่มีปัญหาในอนาคตคุณดูได้
ครับ อืม อืม
ครับ
แน่นอนครับ
อ๋อ
อืม
อืม
จริงๆจริงๆที่ผมบอกผมค่อนข้างเชียร์ Set Top Box เนี่ยเพราะว่าผมไปแอบรู้ความลับหลายๆอย่างของ
อืม
Set Top Box มา
คุณนี่วงในอีกแล้วนะเนี่ย
ผมวงในเยอะนะครับ
เออ คุณจะพูดอะไรคุณพูดออกมาเลยดีกว่า
<laughs> คือบางอย่างมันยังพูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่สรุป 100% ผมรับฟังมาแต่ว่า
อ๋อ
ครับผม
Set Top Box เนี่ยที่หลายๆเจ้ากำลังจะนำเข้าและจะจำหน่ายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามัน
อืม
นอกจากมันจะรับสัญญาณดิจิตอลได้นะครับ
ครับ
คือแม้ว่าจะส่งมา 576i หรือ 1080i
ครับ
อืม
แต่มันมีความสามารถคล้ายๆ HD Player ไง
อ้า
อ่ะมันเล่นหนังได้
คือ upscale
อืม
มัน upscale นะครับ
อ่า
1080i หรือ 576i เนี่ย
ครับ
ให้เป็น 1080p ได้
โอ้โ
โอ้โห
ระดับนั้นนะ
ห
แล้วบางเจ้าเนี่ยพอดีไปแอบติดต่อมากับแบรนด์จริงๆเป็นแบรนด์เครื่องเล่นแบรนด์หนึ่งนี่แหละนะเขาบอกว่าของเขาจะมีช่องต่อ
ครับ
USB ไว้เสียบฮาร์ดดิสก์เล่นหนังได้ด้วย
เล่นหนัง
โอ้โห
นะฮะก็คือกล่องเดียวทำได้ทุกอย่างเลย
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออุ่นใจ จะซื้อทีวีซื้อได้คุณซื้อ
ซื้อได้ซื้อได้เล่น ได้แน่นอน
set top box เทพๆดีกว่าผมว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะ
ในอนาคตเราก็เล่นได้ครับอืม
ครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้รับทั้งสาระและความรู้เกี่ยวกับดิจิตอลทีวีไปพอสมควร
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
ผม
สำหรับวันนี้นะครับทีมงาน LCD TV Thailand ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปเดือนมีนาคมนะครับสำหรับวันนี้เรา4คนขอลาไปก่อนและสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคั
บ
ครับ
รับ
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.